สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนทั้งเสียงเรียกเข้าและเสียงรอสายของโปรแกรม LINE กันนะครับผมสำหรับหลายคนที่อาจจะเบื่อเสียงนี้แล้ว อ่า บางคนได้ยินเสียงเรียกเข้าแบบนี้ก็รู้สึกเบื่อนะครับผมก็อาจจะอยากเปลี่ยนเป็นเสียงใหม่ๆบ้าง แต่ว่าถ้าทำยังไงไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม เข้าไปที่ Setting นะครับผมที่มุมขวาบนของโปรแกรม LINE นะครับผม อ่า จากนั้นให้เลือกไปที่ เมโลดี้ นะครับผม เมื่อเรียกไปที่ Melody เสร็จแล้วครับ มันก็สามารถเปลี่ยนได้อยู่สองอย่างก็คือเสียงเรียกเข้ากับเสียงรอสายนะครับ เสียงเรียกเข้าเห็นไหมครับก็คือเสียงนี้ อ่า ดั้งเดิมคือเสียงนี้นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นได้สี่เสียงนะครับผม อ่า อันนี้คือเสียงฟรีนะครับผม แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นปุ๊บ ก็สามารถกดเข้าไปที่เสียงเรียกเข้า LINE Melody ได้ครับผม อ่า เมื่อกดเข้าไปครับ มันก็จะมีหน้าต่างให้เราไปซื้อเสียงต่างๆนั่นเอง เพื่อนๆเห็นปะเนี่ยครับ มันก็สามารถเราก็สามารถไปซื้อเสียงเรียกเข้าต่างๆได้นะครับผม ก็ประมาณเพลงละหกสิบบาทนะครับผม อ่า อ่าสำหรับคนที่ใช้สายฟรีก็เปลี่ยนได้สี่เสียงตามนี้นะครับผม คือแซกโซโฟน ฤดูใบไม้ผลิ ไลน์ แล้วก็เสียงกิ่งโทรศัพท์ แต่ว่าบางคนไม่พอแค่นั้นครับ อยากจะเปลี่ยนเสียงรอสายนะครับผม ถามว่าเสียงรอสายคือเสียงไหน คือเสียงนี้ครับผม ก็คือเสียงที่เพื่อนมันได้ยินนะครับผม วิธีการทำก็ไม่ต่างกันเลยครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อเสียงรอสายได้ที่ LINE Melody เหมือนกันนะผม ก็เปลี่ยนได้ทั้งสองแบบเลย ไม่ว่าจะเสียงรอสายหรือเสียงเรียกเข้า เป็นไงครับเพื่อนๆ แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนทั้งเสียงเรียกเข้าและเสียงรอสายของโปรแกรม LINE ได้แล้วนะครับ